ปุ๊บมันเอาคืนปุ๊บมันเดินไปกับผัวเลย
แต่วันนั้นหยกไม่ได้อยู่คนเดียวเมลก็เลยไม่อยากยุ่ง
อยู่คนเดียวอยู่คนเดียว
ทุกคน เออ ดูดิ กูกูต้องโหมแล้ว สวัสดีครับ หลังจากที่เราไม่ได้ถ่ายวิดีโอลง YouTube มาเป็นเวลา สาม ปี เอ้ย สาม ปีอะหนึ่งปีกับอีก สาม เดือนกว่าๆก็แป๊บเดียวแหละเนาะ เอ๊ะหรือไม่แป๊บวะ แต่วันเนี้ยเรากลับมาทำเพราะว่ามันจะถึงวันสำคัญของเราแล้วก็คือวันเกิดของเรานั่นเอง วันเกิดของเราที่จริงอะเกิดวันที่ เก้า พฤศจิกายนนะครับ เพื่อนของผมอีกคนนึงอะมันเกิดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนเนาะ เราก็เลยแบบดีลกันอะไรเงี้ยแบบว่าเฮ้ยมึงจัดงานปาร์ตี้เล็กๆไหมแบบอยากมีว่ะ เราก็เลยดีลกันมาวันที่ ห้า พฤศจิกายน จัดปาร์ตี้ เล็กๆเล็กๆก็นั่นแหละวันนี้วันที่ ห้า นะครับ ก็เราก็แต่งตัวพร้อมแล้วที่จะไป งานปาร์ตี้เล็กๆ ซึ่งเจ้าภาพเราก็มีเรากับเพื่อนสองคนเนาะแล้วที่เหลือก็เป็นเพื่อนเพื่อนแล้วก็เพื่อนของเพื่อนอีกทีนึงครับ ก็มาจอยกัน ก็เดี๋ยวเราจะมาเล่า ลำดับเหตุการณ์วันนี้ให้ฟังเล็กๆนะครับนิดนึง เริ่มเลย มาครับ เราก็ขอเริ่มจากจุดประสงค์ปาร์ตี้นี้แล้วกันเนาะ เราอยากเจอเพื่อนครับ แค่นั้นเลย เราอยากเจอเพื่อนคือไม่ได้เจอกันนานแล้วแล้วมันคิดถึงกันอะไม่ได้เจอกันประมาณ สามสี่ เดือนละมั้งหรือมากกว่านั้นด้วยซ้ำจำไม่ได้แล้ว คือคำว่าแยกย้ายกันไปเติบโตอะจนได้มาอยู่มหาลัยจริงๆอะ มันต่างคนต่างมีหน้าที่จริงๆนะแล้วต่างคนต่างมีแฟนอะยิ่งแบบไม่ได้เจอกันเลย เอาละครับต่อไปนะ คืองาน Birthday Party เนี่ยก็คือธีมสงกรานต์ และเดี๋ยวเราเนี่ยตอนนี้เป็นเป็นเวลาบ่ายสามเนาะเดี๋ยวเราต้องรีบไปงานเพราะว่าเราเป็นเจ้าภาพเนาะเดี๋ยวไปช้าน่าเกลียด ก็เดี๋ยวเราต้องไปคือร้านจัดคืองานจัดที่ โซไซตี้ลาดกระบังเนาะเป็นร้านเหล้าอืมเฮ้ยเราลืมเดี๋ยวเราให้ดูว่าเราแต่งตัวยังไง เราแต่งตัวประมาณนี้นะ เห็นปะเห็นปะ ไม่เห็นนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราไปให้ดู คือเราแต่งตัวประมาณนี้เนาะ ตลกอะ เออทุกคนครับคือทุกคนเห็นไหมเราใส่เสื้อ ผมว่ามันสวยมากเลยนะ ทุกคนว่าสวยปะมันเป็นแบบมินิมอลมินิมอลเนาะทุกคนอยากรู้ป่ะว่าผมเอาเสื้อมาจากไหน แอล พี ที shirt official นะครับ หรือร้าน แอล พี เนี่ย ที่ เป็นสปอนเซอร์ให้เราในวันนี้นะครับ เสื้อสวยๆ มีสีดำกับสีขาวนะครับ เสื้อสวยจริง ตัวละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเอง เห็นบอกว่าเป็นผ้าคอตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ ดูดิ ผ้ามันนุ่มจริงๆนะ คือเราใส่ไปอะแบบเรารู้สึกว่ามันสบาย นุ่มจริง คุณภาพดีมากเลย และคือราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ขายได้ยังไง ยังไงเดี๋ยวเราจะปักหมุดให้ไว้แล้วกันเนาะข้างล่างนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราให้ข้อมูลร้านแล้วกัน เดี๋ยวเรา เตรียมตัวเดินทางดีกว่า เดี๋ยวเราเข้าไปถ่ายตอนเดินทางด้วยแล้วกันเนาะ เพราะว่าตอนเนี้ยบ่ายสามสิบห้านาทีแล้ว ต้องรีบไป เดี๋ยวสาย เดี๋ยวจะโดนทำโทษเอาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เราอะขายหล่อวันเนี้ย ให้พวกมันอะเละ ลาดกระบังพังแน่ ตอนนี้เราก็อยู่สถานี บี ที เอส แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งไปลง ที่ข้อศรีนครินทร์ กระเป๋าเยอะมาก คือเอาของมาให้เพื่อนแหละมันก็เลยเยอะอะ แล้วก็ นู่นนี่เยอะด้วยมึงโดนแน่เพื่อน งานนี้จัดเต็ม เดี๋ยวไป รับเพื่อนที่ซีคอนศรีนครินทร์ครับ แล้วก็เดี๋ยวนั่งไปลาดกระบังกัน โอ้ยทรงผม <laughs> โอเค เดี๋ยวผมนั่งรถก่อนเดี๋ยว ตอนนี้เราก็อยู่บนรถตู้กันนะครับกำลังเดินทางไปอันนี้ บีครับ <laughs> ลืมไปนะว่าอยู่คนเดียว ไปว่ากันไปว่ากันนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเพื่อนแล้วนะที่ลาดกระบังคนนี้เปรมนะครับ อันนี้บีที่อยู่บนรถ เดี๋ยวทักทายเพื่อนครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็เพื่อนผมนะครับ กินข้าวอยู่ อันนี้คือเพื่อนจากฝั่ง บางมดนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวแปะไอจีให้นะครับ น่ารักทุกคนเลย เดี๋ยวไปเจอกันในร้านครับ เพื่อนกินข้าวอยู่ ลง YouTube ลง YouTube อันนี้คือเพื่อนมัธยมผมนะ นี่นะครับอันนี้ชื่อมิวนะ อันนี้วิวนะครับ เจ้าภาพอีกคนนึง อันนี้หยกนะครับ อันนี้บีมนะครับ ที่ผมมาบอกว่าให้พวกมันแต่งธีมสงกรานต์นะครับ มันไม่แต่งเลย
มึงนั่นแหละ
ดูเจ้าภาพ ดูเจ้าภาพ ไหนขอโชว์ไหนขอโชว์ดิไหนไหนสงกรานต์ตรงไหน
ไอ้ดอกมึงเจ้าภาพไปทุกแย่ใช่ไหมแย่
ไหนสงกรานต์ตรงไหน ไหนสงกรานต์ตรงไหน สงกรานต์ตรงไหน
เจ้าภาพมีไม้ทุกเคเมียดอก
ไปสงสงกรานต์ตรงไหน
โอเคโอเคโอเค
แล้วดู คือพวกมันมาสายมาก เนี่ย คนรอบผมมาคือมาสายหมดเลย ต้องโดนดีสอพองไปเดี๋ยวเราจะเข้าร้านกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าร้านกันนะครับ
เซเลบอีดอก
อันนี้คือเราลง YouTube นะครับ อันนี้คือร้านโซเซตี้นะ เดี๋ยวไปดูในร้านกันนะครับว่าเป็นยังไง นี่วิวนะครับ เจ้าภาพเจ้าภาพมันเกิดใกล้ๆกันนะครับ แขนเอาแขนเอาแขนเอาแขนเบาๆ เอาตรงไหน เอาตรงไหน เอาข้างเดียวพอเอาตบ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  มาสายก็ต้องโดนแบบนี้แหละครับ สงกรานต์จริงคนนี้สงกรานต์จริงสงกรานต์จริง เออ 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 เอ เออ โดนทุกคนครับโดนทุกคน เออเออ ผมไม่ไหวแล้วนะครับ ตอนนี้ ไม่ไหวแล้วครับผมไม่อยากอะไรมากนะแต่ก็คือโดนทำโทษแล้วครับ ว่าจะไม่แล้วนะครับ แต่ก็คือโดนปะแป้ง ไม่ไหวแล้วครับ ผมขอตัวไปก่อนนะครับ ค่อยเจอกันพรุ่งนี้นะครับ ไม่ไหวแล้ว อาจจะทานนิดนึงนะครับ แต่ก็คือถือกล้องไม่ไหวแล้ว เพราะว่า จริงๆแพ้แอลกอฮอล์ครับกินไม่ค่อยได้แต่ก็นั่นแหละนะได้นิดเดียวไม่ไหวแล้วครับไปก่อนนะ ตำนานนวมเน่านะครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ที่นอนที่นอนปิกนิก
ที่นอนปิกนิกเป็นไงบ้างฮะ
เขาประตูมาคืนกูเปิดประตูปุ๊บมันเอาคืนปุ๊บมันเดินไปกับผัวเลย
แต่วันนั้นหยกไม่ได้อยู่คนเดียวเมย์ก็เลยไม่อยากอยู่
อยู่คนเดียวอยู่คนเดียวค่ะ
เมย์ก็ไม่อยากพูดอะไรเยอะเพราะว่าหยกไม่ได้อยู่คนเดียว
ทีมก็อยู่คนเดียวนะครับ ตอนนี้
อยู่คนเดียวโสดค่ะ
คำนี้แรงมากนะ เดี๋ยวเราเข้าร้านแล้วนะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบาย ที่พวกนี้แอบเล่นแป้งครับดูดิ มึงทำกูต้องโหมดแล้ว มึงทำอะไร มึงทำอะไรกันล่ะ หน้าลอย ลองพื้นเบอร์อะไร
สวัสดีครับ แล้วเราก็อยู่กับช่อง CallmeChano นะครับ เรายังไหวอยู่ครับ เรายังไหวอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในงานแล้วครับ เพื่อนมากันครบนะครับ สนุกมากครับ ตอนนี้แต่ไม่ไหวแล้วครับ เดี๋ยว ค่อยว่ากันนะครับ
เบาหน่อยเฮียเจ้าเจ้าภาพอะเบาหน่อยน้อง
มึงคือเมื่อคืนไม่ไหวจริงแบบกลับบ้านมาถึงประมาณตีสองมั้งไม่ไหวไม่ไหวจริงๆ เดี๋ยว <laughs> ไปอัดต่อตอนเย็นแล้วกันนะแบบไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวค่อยมาต่อ จะร้องเพราะว่าอ้วกไปหลายรอบด้วย เมาเวอร์สภาพมากเออก่อนจะไปนะก่อนจะไปนอนต่อ <laughs> ก็คือเมื่อคืนน่ะออกจากร้านบ่อยมากเท่าที่จำได้นะเดินออกจากร้านบ่อยมากก็คือเดินมาอ้วกเดินมานั่งข้างนอกแบบไม่ไหวเพราะว่าเมาแสงเมาคนอะไรเงี้ยคนเยอะเกิน แล้วก็ อย่างแล้วก็ยังไงดีแบบไม่ไหวจริงๆแล้วก็ขอกลับบ้านก่อนเลยแบบเพื่อนเขากลับมาตีสองแล้วนี่กลับมาเที่ยงคืนกว่าไม่ไหวโอเคเราไปนอนแหละบ๊ายบาย โอเคมาแล้ว ก็สำหรับงานเมื่อคืนนะครับก็จบไปได้ด้วยดีเรากลับมานอนที่ห้องบนเตียงของเราแบบนุ่มๆสบายๆไม่มีติดขัดอะไรเลย และเราก็ไม่เมาด้วย ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆจริงๆเลยนะทุกๆคนเลยทั้งคนที่มาและก็ไม่ได้มาคนที่ไม่มาก็ให้ทุนสมทบมาอีกก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับ ไว้เดี๋ยวมีโอกาสหน้าไว้เดี๋ยวเราไปเลี้ยงฉลองกันเนาะแล้วก็ส่วนเพื่อนที่มาก็ขอขอบคุณจริงๆนะคืออย่างที่บอกอะจุดประสงค์อะก็คืออยากเจอเพื่อนๆเพราะว่าต่างคนต่างโตก็ต่างคนต่างมีหน้าที่เป็นของตัวเองเนาะ กว่าจะได้เจอกันก็ยากมากๆอันนี้ก็คือถือว่าแบบเยอะมากๆแล้วและ เยอะไปกว่านี้ก็ไม่ได้แล้วเพราะว่ามันไม่ว่างกันแล้วอืม ก็ขอบคุณจริงๆที่มางานนะ ก็ happy มากๆเลย เรานี่ก็ ดีดาจริงๆ ก็ เราก็จะยี่สิบเอ็ดปีแล้วเนาะทั้งวิวกับเราอะเราก็รู้สึกแบบ รู้สึกแบบแหม่งๆอะคือมันต้องเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งอะคือเราอะกลัวเว้ย เราเป็นคนที่แบบไม่ชอบวันสำคัญเลย อย่างเช่นวันขึ้นปีใหม่ วันแบบ วันอาทิตย์ที่จะไปเป็นวันจันทร์ วันเกิดอะไรอย่างเงี้ย คือเรารู้สึกว่ามันแบบมันต้องเริ่มต้นใหม่เหมือนวนลูปอะไรอีกแล้วสักอย่างนี่แหละเออ และที่สำคัญเลยก็คือยิ่งเราอายุเพิ่มขึ้นอ่ะ คนสำคัญรอบๆข้างๆตัวเราก็เริ่มที่จะหายไปเว้ย ป่วยหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบ เอออะไรประมาณนั้นแหละ แต่ก็นั่นแหละเนาะ แต่มันก็ต้องดำเนินหน้าต่อไปอ่ะ เราก็ ก็นั่นแหละไม่ขออะไรมาก ขอให้แบบ ได้ทำตามใจในสิ่งที่ตัวเองต้องการและก็ประสบความสำเร็จ แล้วก็ขอให้คนที่เรารักในอยู่กับเราไปนานๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงอะไรอย่างนี้ เออ ประมาณนั้นเนาะ ก็เดี๋ยวไว้เราเรามาทำคลิปวันเกิดของเราอีกทีนึง ส่วนอันนี้ก็เป็นปาร์ตี้เล็กๆเนาะสำหรับ ในวัย ยี่สิบ ปีที่จะไป ยี่สิบเอ็ด ละ ก็ขอบคุณเพื่อนทุกคนแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยมากๆนะครับ โอเค ไว้เดี๋ยวเราไปทำคลิป หน้าต่อไป ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย